สวัสดีครับผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตนะครับหนูที่เรา ทำการจับเข้าคู่นะครับเมื่อวันที่สิบหกเดือนสองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็วันที่สิบหกเดือนสามนะครับก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ นี่ หนูก็เริ่มทยอย ออกลูกแล้วนะครับ นะครับจับผสมไว้นะครับสิบหกเดือนสอง แบบสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสามบ่อเรียงเนี่ยครับ สามบ่อเรียงแล้วก็ บ่อหนึ่งอยู่นู้นนะครับแล้วก็บ่อด้านล่างนะครับผมจะอัปเดตบ่อด้านบนนะครับ เป็นสามบ่อ ที่อยู่เรียงกันนี้นะครับ นี่เขาเริ่มทยอยคลอดลูกแล้วนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับก็ ออกพร้อมกันนะครับ ดูลูกนะครับ น่าจะมีนะครับเกือบ ยี่สิบนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ เกือบยี่สิบได้นะครับ มาดูบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็ ออกลูกนะครับแต่ว่าออกตัวเดียวนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ปลอดภัยดีนะครับไม่กัดลูกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สั่งพ่อแม่พันธุ์จากผมไปนะครับโอกาส หนูกัดลูกนะครับน้อยมากนะครับเพราะเราทำการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะครับ น่าจะ หลายปีแล้วนะครับ นี่สำหรับบ่อนี้ก็ยังไม่คลอดนะครับ ก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ หนูชุดนี้นะครับผมจับผสมตั้งแต่อายุสองเดือนครึ่งนะครับตัวเมียสองเดือนครึ่งนะครับตัวผู้ก็ ยังไม่เต็มสามเดือนดีนะครับ แต่ตัวผู้จะใหญ่กว่านะครับสังเกตครับ ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียครับคือเขาจะคุมตัวเมียได้นะครับ นี่เราไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี้ก็ คลอดแล้วนะครับแต่เพิ่งคลอดนะครับ นี่สิบหก สิบหกเดือนสองนะครับสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอด นี่นะครับกำลังคลอดนะครับแต่เพิ่งออกไปตัวเดียวนะครับ ปลอดภัยดีนะครับสามบ่อนะครับ วันนี้นะครับ วันเดียวนะครับ แต่บ่ออีกชุดนึงนะออกไปเมื่อวานแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นบ่อด้านล่างนะครับ ก็ ชุดเดียวกันเหมือน ชุดชุดเดียวกันกับชุดนี้ครับ ที่ผสมวันที่สิบสองวันที่สิบหกเดือนสองนะครับ นี่เด็กๆปลอดภัยดีครับ แต่ บ่อนี้ครับ เพิ่งคลอดไปนะครับ ตอนผมเปิดให้อาหารตอนแรกนะครับ สำหรับอาหารที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ อาหารหมูโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับล้วนนะครับสำหรับหนูที่เพิ่งคลอดนะครับ กับให้นมลูกนะครับ เพื่อจะให้ลูกเขาสมบูรณ์นะครับ นี่คลอดพร้อมกันนะครับสองต่อหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ แบบสองต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ แต่ย้ำว่าต้องเข้าคู่ไวหน่อยนะครับ อายุสักสองเดือนครึ่งนะครับ ไม่ตัวผู้ไม่เกินสามเดือนนะครับ จะดีมาก แต่ตัวผู้ต้องใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ